สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะ ในส่วนของ EP นี้เป็น EP ที่ 132 แม่ค้าเดินหาไม้กระถาง 4 นิ้วนะคะนำมาแบ่งปัน EP นี้จะเป็นในส่วนของกระถาง 4 นิ้วนะคะ ก่อนการไปดูหน้าไม้ในแต่ละต้นแต่ละกระถางนะคะ แม่ค้าก็พามาดูไม้นอกตู้นะคะ อาจจะ เป็นในส่วนที่ ได้พาชมไปแล้ว หรือว่าบางต้นอาจจะยังพาชมได้ไม่ทั่วถึงนะคะ ก่อนการไปดูหน้าไม้ก็เช่นเคย ขอแจ้งเงื่อนไขการจัดส่ง กรณีโอนเหมาเหมากี่กระถางก็ 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทางนะคะ จะเหมาเหมากี่กระถาง ก็มีค่าจัดส่งที่ 70 บาท พื้นที่ห่างไกลก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่มนะคะ อย่างที่แม่ค้าเคยแจ้งไปในหลาย ๆ EP นะคะ ไม้แต่ละสายพันธุ์ก็สามารถเลี้ยงเติบโตสวยงามได้นะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้ทั้งหมดเนาะเพียงแค่เราจะค่อยๆปรับนะคะ ให้น้องเขาเข้าสู่สิ่งแวดล้อมนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตงอกงามนะคะ สวยงามได้เหมือนกัน เราไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถางกันเลยจ้า มาในส่วนของกระถางแรกนะคะ จะเป็นชายชนฟอร์มกอ เป็นฟอร์มกอที่นะคะ คุณยายได้ปลูกหนึ่งกระถาง ปลูกลงให้กับคุณลูกค้าหลายต้นนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่ากอที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะไม่ใช่กอธรรมชาตินะคะ นี่เลยอยู่ในกระถาง4 นิ้ว กอกอแบบนี้ให้กันที่กระถางละ35 บาท 3 กระถาง 100 บาท ก็จะเป็นในส่วนของมุมนี้นะคะ ก็จะมีเท่าที่เห็นนี่เลย ชายชนนี่แม่ค้าผ่ามาจากแม่ที่ป้ายนะคะ บางทีตอน ปลูกลงไปเล็กๆเขาก็อาจจะไม่ป้ายเนาะเลี้ยงไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะป้ายขึ้นมาให้เราเห็น ขออนุญาตจำหน่ายนะคะ ในส่วนของสายลุ้นๆนะคะ ที่3กระถาง 100 บาทจ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของไก่เดชานะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้วเช่นกัน ไก่เดชาเนี่ยเขาก็จะออกกัดจุดนะคะ สีแดงอมชมพูแบบนี้ เริ่มกัดจุดมาแล้วไซส์แบบนี้นะคะ ฟอร์มแบบนี้ กระถางละ40 บาทจ้ะ มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าไก่แก้วมาลัยทอง นะคะ เวลาเขากัดสีเขาก็จะเริ่มกัดจุดกระจาย ออกไปจากสะดือแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสีเขาก็จะกระจายเต็มใบ สวยมากๆนะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้วไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้ให้กันที่ราคากระถางละ 40 บาท ต้นที่แม่ค้ายกนะคะ อาจจะเป็นเพียงต้นตัวอย่างเนาะในส่วนของนะคะ ในแต่ละต้นแต่ละกระถางเรามีให้คุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้ ในส่วนของกระถางนี้นะคะ น้องจะมีชื่อว่า Black Pearl Black Pearl เป็นไม้ไทยนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆมนต์สวรรค์ใบกลมๆนะคะ โทนพื้นใบจะเป็นสีน้ำตาล เวลาเขากัดสีมาแล้วนะคะ สีน้ำตาล แดงๆแบบนี้ก็จะชัดเข้มขึ้นนะคะ เป็นไม้ที่เติบโตแข็งแรงสวยงามนะคะ เลี้ยงได้ในทุกสภาพพื้นที่อากาศ Black Pearl ให้ที่ราคากระถางละ 40 บาทจ้า กระถางนี้น้องมีชื่อว่าแสงพระธาตุนะคะ แสงพระธาตุมีไม่ถึง 10 กระถางนะคะสำหรับฟอร์มนี้ไซส์นี้อยู่ในกระถาง 4 นิ้วจะเป็นบอนใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเวลาโตเต็มที่ใบเขาจะโตขึ้นจุดเขาก็จะกระจายเต็มใบ เป็นบอนที่มีลักษณะพิเศษนะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ น่าเลี้ยงน่าสะสมนะคะ แสงพระธาตุให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้า มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าพญาพานทอง อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้รุ่นเดียวกันนะคะ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้า มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าสีปราด เวลาโตเต็มที่นะคะ พื้นใบเขาจะเป็นสีชมพูจุดจะกระจายเต็มใบนะคะ ลักษณะใบก็จะยาวเรียวนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยไม่สูงเก้งก้างนะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ไซส์นี้ฟอร์มนี้สีปราดให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้นะคะ เพชรพันล้านอยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ยังคงให้ที่ราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 ในส่วนของ 3 กระถาง 100 สามารถรวมกันได้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ รับไปปลูกรวมเป็นฟอร์มกอที่กระถาง 8 หรือกระถาง 10 ได้เลยนะคะ เพชรพันล้านนี่เขาจะค่อนข้างกัดสีช้า แต่เวลากัดสีมาแล้วจะสวยมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นนะคะ ต้นที่เริ่มจะมีสีมาแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็จะกัดสีได้เต็มใบ สำหรับเพชรพันล้าน ถ้ากัดสีเต็มใบนะคะเขาจะสวยมากๆ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยเช่นกันนะคะ ใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรง กระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท อยู่ในกระถาง 4 นิ้วจ้ะ มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะ ลักษณะก็คือ เป็นบอนใบกลมนะคะ พื้นจุดเขาก็จะเป็นจุดแดงแล้วก็ผสมจุดขาวแบบนี้นะคะ จะมีชื่อว่ามนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์มีทั้งหมดนะคะ3กระถางไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้า มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ มีชื่อว่านกหัสดายุ กำลังเริ่มกัดจุดกัดสีมาแล้วนะคะ ไซส์ไม่เล็กนะคะ รุ่นเดียวกันฟอร์มเดียวกันแบบนี้เลย ที่เห็นอยู่นี้นะคะ แม่ค้ายกให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะ กรณีคุณลูกค้าสนใจสายพันธุ์ไหนรายการไหน แอดไลน์ได้ที่นะคะ 0876115169 ทักทายพูดคุยสอบถาม หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณพ่อค้านะคะ เดี๋ยวทางเราจะทำการถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูอีกครั้งหนึ่ง นกหัสดายุในราคากระถางละ50 บาทจ้า กระถางนี้น้องมีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะ ไซส์โตโตล้นๆกระถาง4แบบนี้ ยอดมงกุฎ EP นี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ40 บาท ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ รากเดินดีทะลุก้นกระถาง สามารถเปลี่ยนไซส์กระถางนะคะ เป็นกระถาง8นิ้ว ได้เลย เดี๋ยวเด็กๆเขาก็จะยิ่งโตไวนะคะ ยอดมงกุฎกระถางละ40 บาทจ้ะ มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ามิ่งมหามงคล ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้นะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้วใบดกหนาก้านใบแข็งแรง มิ่งมหามงคล EP นี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ40 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าฮองเฮาอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ ไซส์แบบนี้ ล้นๆกระถาง4กันไปแล้วฮองเฮาแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้า มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ เป็นตะละแม่กุสุมานะคะ ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้อยู่ในกระถาง4นิ้วตะละแม่กุสุมาแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาท สามารถซื้อนะคะ รวมกันหลายกระถาง ลงปลูกกระถาง8เป็นไม้ฟอร์มก่อ เลี้ยงดูให้เติบโตสวยงามได้เลย50 บาทตะละแม่กุสุมาจ้ะ กระถางนี้นะคะ เป็นเท้าหิรัญพนาศูนย์ มีอยู่ประมาณ5กระถางในไซส์นี้ฟอร์มนี้เพื่อนๆรุ่นเดียวกันนะคะ EP นี้แม่ค้าคัดมาให้เท้าหิรัญพนาศูนย์มี อยู่5กระถางในราคากระถางละ50 บาทจ้า มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าแก้วมังกร เริ่มกัดจุดกัดสีมาแล้วนะคะ ไซส์โตโตล้นๆกระถาง4แก้วมังกร EP นี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ40 บาทจ้ะ มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าปลายฝน นะคะ เริ่มกัดจุดกัดสีมาแล้วเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยใบดกหนาก้านใบแข็งแรง อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้ในรุ่นเดียวกัน ปลายฝนแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้า มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าสอพิญญา อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ สีเริ่มมาลายเส้นลายกระดูกเริ่มมาแล้วนะคะสอพิญญา ล้นๆกระถาง 4 เช่นกัน ให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้ะ สำหรับกระถางนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีก็สามารถสะสมกันได้ มีชื่อว่าม่านนางพิมพ์ สีที่เริ่มกัด นะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะกระจายเต็มใบสวยมากๆสำหรับม่านนางพิมพ์นะคะไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้ EP นี้ให้ที่ราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท เอามาจัดโปรให้กับคุณลูกค้านะคะ มีจำนวนไม่มากเนาะอยากได้ก็รีบทักทายคุณพ่อค้ามาได้เลยนะคะสำหรับม่านนางพิมพ์ 35 บาทเท่านั้นจ้า มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะ เป็นเอกราชเนาะเป็นกอกอแน่น ๆ แบบนี้เนื่องจากว่าคุณยายปลูกในหลายต้นนะคะ ในหนึ่งกระถางมีไม่ถึง 10 กระถางนะคะสำหรับเอกราชไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้นะคะ เป็นกก EP นี้แม่ค้าจัดโปรให้ในราคากระถางละ 50 บาท หมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าสนใจก็รีบโทรมาจับจองที่คุณพ่อค้าได้ เอกราชหลายๆต้นแบบนี้ในหนึ่งกระถางนะคะ มีไม่ถึง 10 กระถางเนาะ กระถางละ 50 บาทจ้า มาดูกันที่ฟ้าเคียงดินนะคะ เป็นบอนลักษณะโทนออกจะสีส้มทองนะคะ ไซส์ล้นๆกระถางสีแบบนี้ ฟ้าเคียงดินแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้ะต้นนี้เป็นหนุมานจองถนนนะคะ เริ่มกัดสีชมพูมาแล้ว ล้นๆกระถางสีเช่นกัน รากเดินดีทะลุก้นกระถางนะคะสำหรับจองถนนหรือว่าหนุมานจองถนนให้ที่ราคากระถางละ 40 บาทจ้า กระถางนี้นะคะมีชื่อว่าพระโมคคัลลานะเป็นหนึ่งในตับพุทธประวัตินะคะ เป็นบอนกาบมีแข้งเวลาเขากัดสีเต็มที่ใบของเขาจะยิ่งสวยมากๆนะคะ เป็นบอนกาบมีแข้งแบบนี้เลย นะคะ พระโมคคัลลานะหนึ่งในตับพุทธประวัติที่น่าสะสม หาเจอแค่ 2 กระถางนะคะ EP นี้ ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 60 บาทจ้า มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าเงาะถอดรูป มีเหลือทั้งหมด 4 กระถางไซส์นี้ฟอร์มนี้สำหรับเงาะถอดรูปแม่ค้าให้ที่กระถางละ 50 บาทจ้ะหมดแล้วหมดเลยเนาะเนื่องจากว่าแม่ค้าไม่ได้ผ่าเอาไว้นะคะ อาจจะต้องรออีกนานกันเลยทีเดียว กระถางนี้เป็นเท้ามหาพลนะคะ ขออนุญาตแม่ค้าหาเจอที่1กระถาง ลูกค้าที่โทรมาก่อนก็ได้รับไปก่อนนะคะ เท้ามหาพลล้นกระถาง4กันไปแล้ว สามารถเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วได้เลย EP นี้นะคะ1เดียวเท่านั้น1กระถางเนาะแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ60 บาท มีกระถางเดียวจ้า มาดูบอนสีนะคะที่มีชื่อว่าเสือพลานนะคะ เป็นไม้ฟอร์มโตใบใหญ่นะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ เสือพรานล้นกระถาง4นิ้วกันไปแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นกระถาง8หรือกระถาง10ได้เลย ให้กันที่ราคากระถางละ60 บาทจ้ะสำหรับเสือพราน กระถางนี้เป็นไก่ตัวงามนะคะ ลักษณะใบของเขาจะเป็นผีเสื้อเนาะจะเป็นโทนส้มทองเช่นกันนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วไซส์ล้นกระถาง4แบบนี้นะคะ1กระถางมีมากกว่า1ต้น ไก่ตัวงามแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้า มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ เป็นศิลาหุ้มทองหน้าแดงนะคะ หน้าแดงหน้าสวยกันไปเลยทีเดียว EP นี้แม่ค้าจัดโปรพิเศษให้ในราคากระถางละ50 บาทสำหรับศิลาหุ้มทองหน้าแดงจ้ะสวยๆแบบนี้นะคะ กระถางละ50 บาทจ้า มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะ เป็นศิลาหุ้มทองหน้าเขียว นะคะหน้าเขียวเขาก็จะสวยเช่นกัน ล้นกระถาง4ไปแล้วนะคะ หน้าเขียวนี้แม่ค้าให้ในราคาพิเศษ กระถางละ35 บาท 3 กระถาง100 บาท ศิลาหุ้มทองหน้าเขียวจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าเมืองฉิมพลีนะคะ เดี๋ยวเวลาเขากัดจุดเต็มที่เขาก็จะมีจุดๆแบบนี้กระจายเต็มใบสวยมากๆนะคะ ใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรง ฟอร์มพุ่มเตี้ย เมืองฉิมพลีแม่ค้าให้ที่กระถางละ50 บาทจ้ะล้นกระถาง4กันไปแล้วนะคะ สวยมากๆกระถางนี้เป็นในส่วนของหงสุวรรณนะคะ คุณลูกค้าที่ยังไม่มีก็สามารถเลือกซื้อกันไปสะสมกันได้นะคะไซส์แบบนี้เลยล้นกระถาง4กันแล้วเช่นกัน หงสุวรรณแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ40 บาทจ้ะ เท่าที่แม่ค้าดูนี่ในหลายๆกระถางมีมากกว่า1ต้นนะคะ นี่นะคะ เวลาเขากัดสีหรือว่าโตเต็มที่หงสุวรรณเขาก็จะมีลักษณะ เฉดสีทรงใบหน้าตาแบบนี้เลย กระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าม้าเฉียว เริ่มกัดสีกัดลายสวยเด่นมากๆนะคะ EP นี้จัดโปรให้พิเศษเนาะหมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับม้าเฉียวให้กันที่ราคากระถางละ50 บาทจ้า แม่ค้ามีให้อยู่เท่านี้นะคะสำหรับรุ่นนี้รุ่นเดียวกันไซส์เดียวกัน 50 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ สีเทพารักษ์เป็นบอนสายดุสายดำสายเข้มนะคะดุเดือดกันเลยทีเดียวสมัยก่อนเนาะก้านดำนะคะ โทนดำเข้มๆแบบนี้ สีเทพารักษ์ให้กันที่ราคากระถางละ 40 บาทจ้ะ เวลาเขาโตเต็มที่จะสวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าที่ยังไม่มีก็สามารถสะสมกันได้ ราคาไม่แพงนะคะ ช่วงนี้ กระถางนี้นะคะเป็นขุนไกลป้ายสวยนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้ไซส์นี้ฟอร์มนี้ EP นี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทเท่านั้นจ้า กรณีขุนไกลที่ไม่ป้ายเลยนะคะ จริงๆแล้วถ้าเขาไม่ป้ายเขาก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นขุนไกลที่ไม่ป้ายหรือว่าสายลุ้นๆ ชุดที่ไม่ป้ายนะคะ คุณยายปลูก1กระถางมากกว่า1ต้น ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ถ้ากรณีไม่ป้ายขออนุญาตขายในนามนกสุดแสวง ในราคา 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท ให้กันจุกๆคุ้มๆกันไปเลยนะคะ กระถางนี้เป็นศิลานักปราชญ์นะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ไซส์สวยๆ ฟอร์มเตี้ยนะคะ ใบดกหนาก้านใบแข็งแรงเช่นกัน ศิลานักปราชญ์ EP นี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้า มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ารุ่งสุรี แม่ค้าหาเจออยู่ที่ 3 กระถางเท่านั้น รุ่งสุรีเป็นบอนใบกลมน่ารักนะคะ จะว่าเข้มก็เข้มเนาะ จะว่าหวานก็หวาน รุ่งสุรี 3 กระถางเท่านั้นนะคะ ให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ เป็นในส่วนของไก่ฝรั่ง ไก่ฝรั่งเขาก็จะกัดสีกัดจุดออกโทนสีส้มๆสวยๆแบบนี้นะคะ ใบดกหนาก้านใบแข็งแรงเช่นกัน เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ ล้นๆกระถาง 4 นิ้ว ไซส์นี้ฟอร์มนี้ ไก่ฝรั่งให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้ะ มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะ เป็นเท้าพันตา แม่ค้าพยายามที่จะหาแสงนะคะ ให้คุณลูกค้าเห็นหน้าไม้กันชัดๆเนาะ บางทีอาจจะหมุนไปหมุนมานะคะ ต้องขออภัยด้วย เท้าพันตา กัดสีมาแล้วนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ล้นกระถาง 4 เช่นกัน ให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้า กระถางนี้นะคะ เป็นในส่วนของแหลมทองด่างนะคะ ไซส์ก็อาจจะมีลดหลั่นกันไปนะคะ เนื่องจากว่าผ่าเป็นรุ่นเดียวกันเนาะ การเจริญเติบโตก็อาจจะแตกต่างกันนะคะ แม่ค้าขออนุญาตขายในราคาเดียวกันเลย แหลมทองด่างนะคะ ที่เห็นอยู่เป็นแหลมทองด่างเนาะแม่ค้าหาเจอที่ 5 กระถาง ไซส์นี้ฟอร์มนี้พิเศษใน EP นี้เฉพาะกรณีแหลมทองที่ด่างแล้วนะคะ ให้ที่ราคากระถางละ 70 บาท เป็นบอนกาบมีแข้งสวยๆ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าพาไปดูต้นแม่เขา นี่เลยนะคะ เวลาโตเต็มที่กัดสีกัดลายนะคะ เขาจะสีเข้มๆสวยๆแบบนี้ การผ่าทำจำนวนค่อนข้างที่จะทำได้ช้านะคะ เนื่องจากว่าหัวไม่ใหญ่เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องเลี้ยงตั้งแต่ประมาณปีครึ่งขึ้นไป เขาถึงจะมีหัวพร้อมผ่านะคะแม่ค้ามีแบ่งแค่ไม่กี่กระถาง อยากให้คุณลูกค้าที่สนใจนะคะ รับตัวนี้ไปลองเลี้ยงดู รับรองว่าเขาจะสวยถูกใจแน่นอนนะคะ รีบโทรมาที่คุณพ่อค้าได้เลยนะคะ ตัวนี้แม่ค้าเชียร์มากๆ เนื่องจากว่าแม่ค้าค่อนข้างที่จะชอบนะคะ ชอบการกัดสีกัดใบนะคะ ลวดลายเส้นสายเขานี่สวยจริงๆค่ะนี่กาบเขาเวลาเขาโตไปเขาก็จะกาบสวยๆแบบนี้นะคะในส่วนนี้พอดีแม่ค้าเดินผ่านมาเฉียวนะคะ โตเต็มที่เขาก็จะเป็นสีแบบนี้เลย แม่ค้ามีแบ่งนะคะ ในต้น EP แม่ค้าเดินผ่านนะคะ พามาดูขุนไกลนะคะ ต้นโตๆให้ดูจากมือแม่ค้า คือใบเขาจะใหญ่มากๆนะคะ อันนี้คือต้นโตเต็มที่ของขุนไกลจ้ะ มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ เป็นทรัพย์เศรษฐีสำหรับคุณลูกค้าที่ยังไม่มีก็สามารถเลือกซื้อไปสะสมได้นะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ทรัพย์เศรษฐี EP นี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้า นี่นะคะ เวลาเขากัดสีหรือว่าโตเต็มที่สีเขาก็จะสวยเข้มๆชัดๆแบบนี้กันเลยนะคะ เป็นไม้ทรงพุ่มเตี้ยเช่นกันนะคะ ไม่สูงเก้งก้างสวยมากๆนะคะสำหรับทรัพย์เศรษฐีจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นธิดาแม่กลองนะคะ ใบดกหนานะคะ ใบเตี้ย ใบหนาใบกลมนะคะ เป็นไม้ฟอร์มประกวด แม่ค้าเหลืออยู่แค่3กระถางนะคะ นอกนั้นยังผ่าแล้วไม่งอกเลยธิดาแม่กลอง EP นี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ40 บาทจ้า เหลือ3กระถางเท่านั้นรีบๆเลยนะคะ กระถางนี้นะคะเป็นตะวันชิงพลบนะคะ1กระถางมีมากกว่า1ต้นนะคะ รับไปปลูกเป็นฟอร์มกอสวยๆได้เลย ตะวันชิงพลบให้กันที่ราคาพิเศษกันไปเลยนะคะ EP นี้ให้ที่ราคากระถางละ35 บาท 3 กระถาง100 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นทับทิมสยามนะคะ ทับทิมสยามนี่ก็คือเริ่มมีลูกๆมาแล้วเนาะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มฟอร์มกอนะคะ สีจะสวยมากๆ อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ทับทิมสยาม EP นี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 40 บาทจ้า นี่นะคะแม่ค้าพามาดูนะคะไซส์ใหญ่ ๆ หรือว่าไซส์ที่เขาเริ่มกัดสีมาแล้ว จริง ๆ แล้วสีเขาก็จะออกเข้มกว่านี้อีกนะคะ โทนนี้เลยฟอร์มนี้เลยนะคะ ทับทิมสยามจ้ะแต่ที่แม่ค้าจำหน่ายอยู่นั้นเป็นในราคาไซส์กระถาง4นิ้วจ้ะ กระถางนี้น้องมีชื่อว่าแววมยุรานะคะจะเป็นไม้ที่ทรงสวยสายหวานนะคะใบดกหนาก้านใบแข็งแรงเช่นกัน EP นี้แม่ค้ามีแบ่งทั้งหมด8กระถางล้นกระถาง4นิ้วกันไปแล้วนะคะหากยังไม่มีคนรับเนาะแม่ค้าก็จะเอาทั้งหมดลงไปปลูกนะคะในกระถาง8นิ้วเพื่อที่จะทำการ เพาะให้เป็นไซส์ตั้งแม่ไซส์ใหญ่ต่อไปนะคะ แววมยุรา EP นี้นะคะแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50บาทจ้ะ นี่นะคะเวลาเขาโตมาหรือว่าเริ่มกัดสีจริงๆแล้วสีเขายังกัดไม่เต็มที่นะคะเขาจะต้องกระจายเต็มใบไปมากกว่านี้ อันนี้เราเลี้ยงนอกตู้เนาะ แววมยุราจ้ะ มาดูกันที่นะคะธาตุบางแก้วเนาะไซส์น่ารักน่ารักใบกลมๆใบดกใบหนาหน้าชมพูหวานๆแบบนี้นะคะแม่ค้านำมาแบ่งให้แค่5กระถางท่านใดที่ยังไม่มีสะสมก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาไปสะสมกันได้นะคะ EP นี้คัดให้พิเศษ ในราคาพิเศษนะคะ EP นี้70 บาทเท่านั้นจ้า มาดูกันที่กระถางนี้นะคะเป็นนพเก้าแดงนะคะเวลาโทรมาก็แจ้งคุณพ่อค้าด้วยนะคะว่าเป็นนพเก้าแดงใบดกๆหนาๆแบบนี้นะคะ EP นี้ให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้ะสำหรับนพเก้าแดง EP นี้นะคะเนื่องจากแม่ค้าหายไปหลายวันเนาะหายไปนานเลยติดธุระหลายๆอย่างนะคะ แม่ค้าจัดโปรให้ในหลายๆสายพันธุ์กันเลยทีเดียวนะคะติดตามรับชมไปจนจบคลิปเนาะก็จะมีแทรกให้ในราคาพิเศษนะคะบาง EP ก็อาจจะราคาแตกต่างกันไปถ้าตัวไหนพิเศษจริงๆแม่ค้าก็จะแจ้งให้ทราบนะคะที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นในส่วนของหนุมานประสานกายสายลุ้นๆนะคะในกระถาง4นิ้วไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ EP นี้ให้พิเศษในราคากระถางละ60 บาทจ้ะกระถางนี้เป็นในส่วนขององคุลิมานนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยล้นกระถาง4กันแล้วเช่นกันให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้า มาดูกันที่กระถางนี้นะคะเป็นจอมทัพล้นกระถาง4กันเช่นกัน EP นี้แม่ค้าให้พิเศษนะคะสำหรับจอมทัพ กระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทนะคะสนใจก็โทรมาแจ้งที่คุณพ่อค้า 0876115169 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะคะสามารถพูดคุยสอบถามหรือว่าทักทายรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะเราจะส่งผ่านปนไทยแบบ EMS นะคะโซนภาคอีสานจะได้รับต้นไม้ 1-2 วันโซนภาคเหนือภาคกลางหรือว่าภาคใต้ก็จะได้รับต้นไม้นะคะ 2-3 วัน คุณลูกค้าก็สามารถนะคะ เข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวของทางอัญญาบอนสีได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ในกรณี Facebook ก็จะเป็นอัญญาการ์เด้นหรือแฟนเพจก็จะเป็นอัญญาบอนสีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น EP นี้นะคะแม่ค้าก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีจ้า